ตอนนี้เรามาดูรองเท้า เดินหิมะกันรองเท้าตัวนี้เขาไว้เดินบนหิมะนะ เนี่ย ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องจัดด้วยยางของเรานี่แหละ เพราะหนึ่งเราต้องกันน้ำเข้าเพราะเวลาน้ำแข็งมันละลายอ่ะ มันจะเข้าตอนนี้เราซีลก่อน ซีลแล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่ง เนี่ยตัวเนี้ยซีลไม่ให้น้ำเข้า ตัวนี้จะซีลดีมากเลยอ่ะแล้วเราก็จะทิ้งไว้ เนี่ยหมดเลยเนี่ยหมดเลย บอกแล้วกาวตัวนี้ดีมากๆในการ กันน้ำอย่างรองเท้าเดินหิมะเนี่ยเขาต้องไม่ให้น้ำเข้าอยู่แล้ว เนี่ย แล้วเราก็ทิ้งไว้คืนนึงเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าคืนหนึ่งมันจะหนึบขนาดไหน เนี่ยให้มันเซ็ตตัว ให้มันเซ็ตตัว ทิ้งมันไว้ ที่ลอกที่แตกเราก็ต้องใช้ยางตัวเนี้ย ยางตัวนี้ช่วยเก็บได้ ซีลให้มันอยู่แล้วทิ้งไว้ ปล่อยมันแห้งนะ ปล่อยมันแห้ง แล้วมันก็จะทำให้ หนังที่เปื่อยตรงนี้กลับมาอยู่เดี๋ยวต้องทิ้งไว้